3 2 1
ทุกคนตอนนี้
เอามาเล่น Minecraft กันใน Nintendo
ช่อง JJ 07 EP JJ Super Go 07กำลังเล่นเกมอยู่ ตอนนี้ให้เขาอธิบายว่าเขาเล่นเกม Minecraft เล่นยังไง เล่นอยู่ตรงไหน
อันนี้คือผมอะเล่น Minecraft ใช่ไหม
มาเดี๋ยวให้ดูของด้วย นี่
ผมมันมีไอ้นี่
มีของประมาณนี้
ไม่ใช่โอ้ อันนี้ผมทำหลังคาแต่ผมไม่เก่งทำหลังคาผมก็เลยทำแบบนี้ครับท่านผู้ชม ผมทำนานมากเลยนะครับบ้าน Netherite นี่แต่นี่ไม่ใช่ Netherite ข้างคือ Netherite หมดเลย
นี่ เดี๋ยวท่านผู้ชมให้ดูตัวละครเจเจนะ ให้เห็นชัดๆเลย
ตัวละครเพื่อนเหรอกดไว้เป็น นี่
เนี่ยเจเจมีของประมาณนี้เลยนะครับ
สตีฟไอสตีฟ
นี่เจเจเลื่อนของให้ท่านผู้ชมดูด้วยดู item ดู item ด้วยดู item ดู item นี่ มีดาบม่วงนะครับ
อันนี้
มี
ไอ้ netherite enchant
ของ ใช่ใช่ใช่
ไม่รู้จักเหรอ <laughs> เพื่อนผมไม่ค่อยรู้จักไหมครับใช่ไหมเปิด
ใช่เขาไม่ได้รู้จัก Minecraft แต่เขาตัดต่ออะไรเก่งเขาเป็นตากล้องเจเจ
ใช่ วันนี้ผมมาทำให้ดูว่า เดี๋ยวผมขอทำหลังคาให้เสร็จก่อน มา คิดว่า
เนี่ย ดูมือด้วยนะ ดูมือ
มือผมมันแบบ กระตุกกระตุก ผมก็ยังงงอยู่เลยว่าทำไมผมมาบ้านเพื่อนแล้วทำไมมันยังมี Wi-Fi ในเมื่อแบบผมแบบบางทีผมไปที่บ้านคนอื่นอ่ะมันไม่มี Wi-Fi มาที่บ้านเพื่อนผมมี Wi-Fi เฉย นี่เสร็จเป็นที่เรียบร้อยแล้ว มาเดี๋ยวจะพาทัวร์บ้าน
โอเคครับ
ทางเข้านะข้าต้องเปิดนี่ก่อน จะได้เข้าได้นี่ บางทีอันนี้มันจะเปิดค่ะนี่นี่ปิดละ
ใช่ใช่ใช่
ที่ทางออกนะ เออหนึ่ง ทางออกกดตรงนี้ แล้วก็ตอนสไลด์ลงไปก็กดปิด มันจะนอน แล้วก็ให้เดินมันจะเป็นทางใต้ดิน
เนี่ยเป็นเพชรแบบนี้เลย
มันไม่ใช่เพชรเปิด
อ๋อ
<laughs> มันไม่ใช่เพชรนี่ปิดเลย
มันคืออะไรอ่ะ
มันคือบ้านที่ สร้างมาด้วย Netherite กับเหล็กแล้วก็
อ๋อนี่เท่าไหร่อ่ะ
หิน นี่มีแปลงมีแปลง
เอ้ย ก็ดีอยู่นะเป็นลาวา
นี่แต่ละวัน
รอบด้วย
นี่แป๊บนึงนะ ไหนวันนี้ขอดูก่อนว่าเป็น peaceful หรือ easy ไหนดูสิเดี๋ยวเพื่อนจะปรับเป็น easy เนี่ย
เดี๋ยว
โอเค peaceful easy เรียบร้อยแล้วก็นี่เสกซอมบี้นี่เสกซอมบี้
มี
อังกฤษนะต้องเสกพวกใครอะไรนะ wither skeleton ไหน ขอ spider ก่อนละกันไหน เอ้ย Enderman Enderman Wither โอเค Wither Skeleton มาแล้ว นี่ จะเป็นแบบนี้ตุ่ม เอ้า
ตกลาวา
เอ้า ไม่ตาย เวรกรรม ตก เฮ้ยทำไมมันไม่ตาย
ไม่รู้
อันนี้เพื่อนไม่รู้จริงนะเนี่ย นี่ เดี๋ยวไหนก็มี
เพื่อนผมขนาดรู้จักไว้ครับ อย่างดียังไม่รู้เลยว่า
ผมจำไม่ได้ว่ามันกันได้ไง
ไว้
อันนี้คือมันโดนแดดมันก็อยู่ดีอ่ะ โอเค
ลองลงไปในลาวาให้ดูหน่อยครับ
เดี๋ยวผม
ลงไปในลาวาแล้วห้ามตายเด็ดขาด ไปให้บ้านคุณให้ได้ ห้ามตายนะ ห้ามตาย ตอนนี้เพื่อนผมกลายเป็น Ghost Rider นะ ตึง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 เจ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 เปิดมุมมองให้ท่านผู้ชมดูด้วยเจเจลงไปในลาวาก่อน
มาหนึ่งนะ เดี๋ยวเพื่อจะลองดูนะ
ลงไปในลาวาก่อน
ไหนเพื่อขอดูก่อน ปุ่มไหนจำไม่ได้ละ มาหนึ่งขอดูก่อน ผมไม่ได้เล่น Minecraft นานด้วย ผมก็เลยชอบลืม ไหน อ๋อจำได้แล้วปุ่มไหน ไปก่อนไปก่อน ไหน exit นี่
นี่เจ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 ลงไปลงไปเลย ลงไปเป็น Ghost Rider เออ
<laughs> ไปเลยนะ
ลงไปเป็น Ghost Rider <laughs> ทุกคน ทุกคน Ghost Rider
Ghost Rider
Ghost Rider ต่อต่อต่อ
นี่ รอ
อุ้ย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 
อุ้ยอุ้ย
อุ้ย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 เจเจลองลอยขึ้นไปดิ
อุ้ยอุ้ย
ลอยขึ้นไปอย่างกับว่าตัวเองเป็นเท่แห่งไฟ โอ้ย ไฟไม่ติด
ตูม Obby Playtime มา ขอมุมมองเดิมก่อน นี่ลองเดี๋ยวผมจะให้ดูว่าซอมบี้มัน นี่ มีใครอยากดูนี่ป่ะ ดูทุกคน <laughs> ว้าเป็นไง
ลาวาครับ
ลาวาลาวา เฮ้ยซอมบี้ หาย เอาหายเลย โอ้ชิต
ทุกคนครับ ใครที่จะสน ใครสนใจจะมาเล่น Minecraft กับเพื่อนผมก็คอมเมนต์ในคลิปนี้มาได้นะ
เออ โอเค อ่ะสำหรับคลิปนี้ ขอ ขอบคุณนะครับ
โอเค ใครที่ชอบ
ขอบ
กดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe กดติดตามให้กับช่อง JJ Super Cool 007 ด้วยนะคะ บ๊ายบายครัับ
คร บ
ดูหน้ารอเรา